I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ รู้แล้วเหยียบไว้ เจอร์เก้นคล็อปเผยเคล็ดลับพาลิเวอร์พูลพลิกชนะเกมสยบ แอล เอ เอส เคลินเคล็ดลับพาพลิกชนะ เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเปิดปากเปิดเผยถึงเคล็ดลับพาทีมพลิกสถานการณ์แซงกลับมาเป็นฝ่ายชนะคู่แข่งได้บ่อยครั้ง โดยเกมล่าสุดหงส์แดงยิงประตูแซงเข้าป้ายเหนือ แอล เอ เอส เคลิน สามประตูต่อหนึ่งในเกมยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกที่สนามไลฟ์เฟนเซนส์อารีนาในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ เอาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอาอีกแล้วพอใหญ่สีซักเจอร์เก้นคล็อปกุนซือน้อยนะครับประสบกับสถานการณ์เห็นลูกทีมเสียประตูไปก่อนในซีซั่นนี้อย่างต่อเนื่อง แต่ก็ลงเอยแล้วหงส์แดงสามารถพลิกเกมกลับมาเป็นฝ่ายมีชัยชนะได้โดยตลอดรวมถึงแมตช์บุกไปเยือน แอล เอ เอส เคลิน เช่นเดียวกัน ซึ่งเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงการพูดคุยกับนักเตะในช่วงพักครึ่ง มันเป็นการเริ่มเกมที่ยากลำบาก แอล เอ เอส เคลิน ยิงบอลเข้ากรอบหนึ่งครั้งในครึ่งแรก และมันก็เป็นลูกเซตพีซเรามีช่วงเวลาที่ดีเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่านักเตะคิดว่าไม่มีเรื่องดีเลยในครึ่งแรก แต่มันไม่จริง เราเพียงแค่ขาดความเชื่อมั่นในจังหวะที่ดีเท่านั้น มันคล้ายกับว่าเราไม่คิดว่าเราจะทำได้อีก เราสูญเสียความมั่นใจและเสียสมาธิ มันเพิ่มมากขึ้นอย่างไม่สมเหตุสมผล มนุษย์มักทำเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผล เราบอกกับพวกเขาว่าต้องกำจัดความหงุดหงิดออกไป แล้วจากนั้นเราจะมีโอกาสที่ดีที่จะพลิกสถานการณ์ แล้วเราก็ทำได้ในที่สุด เจอร์เก้นคล็อปเปิดปาก ผมแฮปปี้มากๆ เพราะผมบอกเอาไว้ก่อนแล้วว่ามันจะเป็นเกมที่ยาก และมันก็ยากจริงๆ แต่ในที่สุดเราก็สมควรเป็นผู้ชนะ แฟนๆลิเวอร์พูลลุ้นนะครับ เจอร์เก้นคล็อปอัปเดตอาการเดี้ยงของไรอัน สกาเฟนแบร์ก อัปเดตอาการบาดเจ็บ เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลคอนเฟิร์มแล้วไรอัน สกาเฟนแบร์กเจ็บหนักหรือไม่ หลังจบเกมบุกสยบสอย แอล เอ เอส เคลิน สามหนึ่ง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันว่าไรอัน สกาเฟนแบร์กกองกลางดาวรุ่งชาวฮอลแลนด์แค่เป็นตะคริวเท่านั้นนะครับหลังจากที่นักเตะถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงกลางครึ่งหลังในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มอีนัดแรกที่หงส์แดงบุกแบวชนะ แอล เอ เอส เคลิน สามประตูต่อหนึ่งในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา โดยเจอร์เกนคล็อปได้บอกกับผมหลังจบเกมว่าไรอัน สกราเฟนแบร์กเป็นแค่ตะคริวเท่านั้นตอนที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออกแดนนี่เจมิสันผู้สื่อข่าวของ ที เอ็น ที Sport ที่อ้างอิงคำพูดของเจอร์เกนคล็อปลงใน Twitter นี่คือเกมแรกของเขาที่ได้ลงเล่นยาวๆสำหรับเกมนี้ไรอัน สกราเฟนแบร์กในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเพิ่งย้ายมาจากไบเยิร์นมิวนิกในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาโชว์ฟอร์มได้ดีเลยทีเดียวโดยเป็นคนแอสซิสต์กับลุยดิอาร์ตกระทุ้งประตูช่วยให้ลิเวอร์พูลพลิกขึ้นนำ สองหนึ่ง ในนาทีที่ หกสิบสาม นะครับ ไม่เป็นอะไรมากนะครับแค่เป็นตะคริวเท่านั้นเองส่วนเกมนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับเจ้าหนูไรอัน สกราเฟนแบร์ก หนึ่งเดียวคนนี้เจอร์เกนคล็อปนะครับเป็นกุนซือคนแรกของลิเวอร์พูลที่คว้าชัยชนะในฟุตบอลถ้วยยุโรปมากที่สุดสร้างประวัติศาสตร์อีกแล้วเจอร์เกนคล็อปของเรานะครับผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของลิเวอร์พูลกลายเป็นกุนซือคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของหงส์แดงที่นำทีมคว้าชัยชนะ ห้าสิบ แมตช์ในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยยุโรปนะครับ ลิเวอร์พูลของพวกเราบุกไปเยือน แอล เอ เอส เคเลนในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดแรกเมื่อค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาโดยพวกเขาโดนเจ้าบ้านขึ้นนำไปก่อนแต่สามารถทวงคืนแบบทบต้นทบดอกจากดาวินเยส ลุยดิอาร์ตและโมเมดซาลาซึ่งลงเล่นเป็นตัวสำรองในแมตช์นี้โดยสำหรับชัยชนะในเกมนี้ครับทำให้เจอร์เก้นคล็อปกลายเป็นกุนซือคนแรกของเดอะเรดที่นำทีมคว้าชัยชนะครบ ห้าสิบ แมตช์ในเกมฟุตบอลถ้วยยุโรปนะครับหลังก่อนหน้านี้ครองสถิติเท่ากับราฟาเอลเบนิเตส โดยอดีตเจ้านายใหญ่ชาวสเปนทำได้จำนวน สี่สิบเก้า เกมนะฮะ โดยผลงานเก็บชัยชนะ ห้าสิบ เกมของเจอร์เก้นคล็อป ก็ประกอบไปด้วยการนำทีมคว้าชัยชนะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ สี่สิบสอง เกม รวมรอบคัดเลือก สอง เกมยูฟ่ายูโรปาลีก เจ็ด แมตช์และยูฟ่าซุปเปอร์คัพ หนึ่ง เกมขณะเดียวกันเจ้านายใหญ่ชาวเยอรมันนะครับซึ่งเข้ามารับงานกุมเงินลิเวอร์พูลตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า โดยกลุ่มทัพหงส์แดงไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบเก้า แมตช์โดยสามารถนำทีมคว้าชัยชนะได้ถึง สองร้อยหกสิบห้า เกม เสมอ เก้าสิบเก้า เกม และแพ้ไป เจ็ดสิบห้า เกมนะครับตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปสร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพในเกมฟุตบอลถ้วยยุโรปโดยสามารถนำลิเวอร์พูลทะลุเข้าชิงชนะเลิศรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึง สาม ครั้งนะครับแต่ได้แชมป์มา หนึ่ง สมัยรวมทั้งเข้าชิงยูโรปาลีกซีซั่น สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก แต่ได้แค่รองแชมป์แพ้เซบีย่าไปนะครับ ผลงานกระหึ่มจริงๆ ลิเวอร์พูลเรียกตัวติอาโก อัลคันทาราและโจมาติปเข้ามาถกอนาคตในเร็วๆนี้โดยคาดการณ์กันว่าจะมีการเพิ่มสัญญาให้อีกคนละ หนึ่ง ปีนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีทั้งสองคนนะครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับสัญญาของติอาโก อัลคันทาราและโจเอมาติปหลังจากที่ณตอนนี้สัญญาของทั้งคู่นั้นนะครับกำลังจะหมดลงในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และณตอนนี้นักเตะทั้งสองคนนี้ก็เข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายและสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรไหนก็ได้เมื่อถึงช่วงเดือนมกราคมปีหน้า และจากรายงานที่ออกมานั้นก็ดูเหมือนว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นนะครับยังคงไม่มีความต้องการที่จะปล่อยตัวนักเตะทั้งสองรายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใดเพราะมองว่าประสบการณ์ของทุกคู่นั้นสามารถช่วยเหลือทีมได้เป็นอย่างดีและทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังมีความคิดที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับผู้เล่นทั้งสองรายนี้ในเร็วๆนี้นะครับ โดยล่าสุดนะครับได้มีรายงานข่าวนี้จากสายข่าววงในของสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาให้ข่าวนะครับว่าณตอนนี้ทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหาความเป็นไปได้ในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทั้งติอาโกอาคันตาลาและโจมาติปเพิ่มเติมอีกคนละหนึ่งปีนะฮะหลังจากที่สัญญาฉบับปัจจุบันของทุกคู่นั้นกำลังจะหมดลงในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นนะครับกำลังเตรียมที่จะเรียกทั้งติอาโกอาคันตาลาและโจเอลมาติปเข้ามาเจรจาเกี่ยวกับเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กันในเร็วๆนี้โดยคาดการณ์กันนะครับว่านักเตะทั้งสองรายนี้นั้นน่าจะยินดีที่จะได้อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปอีกหนึ่งปีและน่าจะยอมเซ็นสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะฮะ โดยเป้าหมายของลิเวอร์พูลนั้นณตอนนี้ก็คือการเก็บผู้เล่นที่มีประสบการณ์ให้อยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไปนะครับเพื่อเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่มีความกดดันสูงและประสบการณ์ของทั้งติอาโกอาคันตาลาและโจเอลมาติปนั้นน่าจะช่วยประคับประคองให้ทีมผ่านช่วงความกดดันในการลุ้นแชมป์ไปได้เป็นอย่างดีนะครับแม้ว่าทั้งสองคนนี้อาจจะไม่ใช่ผู้เล่นตัวหลักของลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วแต่เป้าหมายของเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็คือการส่งนักเตะที่มีประสบการณ์สูงนั้นลงมาช่วยประคับประคองทีมในช่วงท้ายเกมนั่นเองซึ่งก็เหมือนกับการที่เจอร์เก้นคล็อปนั้นเคยได้ไว้วางใจและส่งเจมส์มิลเนอร์ลงมาช่วยประคับประคองทีมในช่วงท้ายเกมของการแข่งขันอยู่บ่อยๆนั่นเอง และอีกบทบาทที่สำคัญก็คือทางลิเวอร์พูลนั้นต้องการให้ติอาโกอาคันตาลาและโจเอลมาติปถ่ายทอดประสบการณ์ของพวกเขาให้กับนักเตะดาวรุ่งและนักเตะรุ่นน้องหลายๆคนที่กำลังจะก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่เพราะอย่างที่บอกในตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีค่าเฉลี่ยผู้เล่นที่มีอายุ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปีและมีนักเตะดาวรุ่งหลายคนที่กำลังก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดในฤดูกาลนี้ดังนั้นงานเป็นพี่เลี้ยงนะฮะให้กับนักเตะรุ่นน้องของติโก้และโจเอลมาติปนั้นถือว่ามีความสำคัญมากๆซึ่งนั่นทำให้ณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังมีความคิดที่จะมอบสัญญาฉบับใหม่กับผู้เล่นทั้งสองคนนี้ในเร็วๆนี้โดยคาดการณ์กันว่าหากการเจรจาผ่านไปได้ด้วยดีนั้นน่าจะมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือไม่ก็ช่วงเดือนธันวาคมนี้นะฮะ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คืออาเรียนนะครับก็เป็นพี่เลี้ยงได้อย่างยอดเยี่ยมชั้นดีเลยทีเดียวนะครับก็ปรบมือให้เลยนะฮะ เจมี่ กาลาเกอร์เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะกลับไปไล่ล่าตัวจูดเบลลิงแฮมเข้าสู่ทีมอีกครั้งเมื่อสัญญาของเขากับมาดริดใกล้สิ้นสุดลง หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้มีข่าวออกมาว่าได้มีนักข่าวไปสอบถามทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปในงานแถลงข่าวว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมเข้าสู่ทีมได้ทั้งๆที่ยังมีโอกาสจนทำให้สุดท้ายแล้วนักเตะรายนี้เลือกย้ายไปค้าแข่งกับเรอัลมาดริดและสามารถระเบิดฟอร์มเก่งกับต้นสังกัดใหม่ได้ในทันทีโดยการยิงไปแล้วหกประตูจากการลงสนามหกนัดในช่วงที่ผ่านมาจนทำให้เหล่าบรรดาสื่อต่างๆออกมายกเครดิตและยกย่องว่าดีลการย้ายทีมของจูดเบลลิงแฮมเข้าสู่สโมสรเรอัลมาดริดนั้นเป็นดีลที่ดีและคุ้มค่ามากที่สุดในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเลยทีเดียว โดยล่าสุดนะครับทางด้านของเจมี่ กาลาเกอร์อดีตกองหลังระดับตำนานของลิเวอร์พูลได้เห็นข่าวดังกล่าวนี้ด้วยเช่นเดียวกันก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวล่าสุดโดยกล่าวว่าตัวของเขานั้นเห็นด้วยกันที่จูดเบลลิงแฮมคือดีลการย้ายทีมที่ดีที่สุดในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างไม่ต้องสงสัยและตัวของเขานั้นก็เสียดายมากๆเช่นเดียวกันที่นักเตะรายนี้ไม่ได้ย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลทั้งที่ตอนนั้นนะครับลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่ดีที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแต่พวกเขากลับไม่กล้าสู้ราคาซึ่งแน่นอนว่าผมก็บอกตรงนี้เลยนะครับว่าลิเวอร์พูลยังไม่หมดหวังอะไรเลยในการคว้าตัวกองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษจูดเบลลิงแฮมรายนี้มาร่วมทัพและไม่แน่ว่าลิเวอร์พูลอาจจะหวนกลับให้ความจริงจังในตัวของจูดเบลลิงแฮมอีกครั้งเมื่อสัญญาฉบับปัจจุบันของจูดเบลลิงแฮมกับเรอัลมาดริด ผมไม่ได้พูดเรื่องเพ้อฝันแต่ผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้จริงๆเพราะหากนักเตะรายนี้ใกล้หมดสัญญาแล้วแล้วก็มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่จะมีหลายสโมสรเข้ามาให้ความสนใจ และอยากที่จะทุ่มเงินคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทัพเหมือนกับตอนที่มีหลายสโมสรต่างแข่งแย่งกันคว้าตัวเขาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ผมก็เชื่อว่าเมื่อถึงณตอนนั้นลิเวอร์พูลจะต้องหวนกลับมาไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมอีกครั้งอย่างแน่นอนเว้นเสียแต่ว่านักเตะรายนี้จะมีฟอร์มดิ่งอย่างสุดขีดจนไม่คุ้มกับราคาในการคว้าตัวมาร่วมทีมอีกต่อไปแล้วซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จูดเบลลิงแฮมจะฟอร์มตกและตรงกันข้ามผมกลับมองว่านักเตะรายนี้จะยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆในทุกๆฤดูกาล คุณฟังผมนะลิเวอร์พูลยังมีเวลาและยังมีโอกาสและผมก็เชื่อว่าจูดเบลลิงแฮมจะไม่อยู่ค้าแข่งกับเรอัลมาดริดไปจนแขวนสตั๊ดหรอกผมพูดตรงๆว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องยากที่เขาจะย้ายออกจากเรอัลมาดริดแต่อนาคตของเขายังไม่แน่นอนและเมื่อสัญญาของเขากับเรอัลมาดริดสิ้นสุดลงผมก็เชื่อว่าจูดเบลลิงแฮมน่าจะมองถึงโอกาสการย้ายกลับมาค้าแข่งในบ้านเกิดที่อังกฤษอีกครั้งอย่างแน่นอนและที่สำคัญนักเตะรายนี้ยังไม่เคยลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยด้วยซ้ำดังนั้นเขาจึงอยากกลับมาเล่นในลีกบ้านเกิดของตัวเองในช่วงพีคของอาชีพในการค้าแข่งก็มีความเป็นไปได้ และเมื่อถึงณตอนนั้นลิเวอร์พูลอาจจะเป็นทีมเดียวที่ตัวของนักเตะรายนี้อยากจะร่วมงานด้วยเพราะผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะเป็นทีมในฝันของเขามาเป็นระยะเวลานานแล้ว และถ้าหากว่าณตอนนั้นนะครับทางเจอร์เก้นคล็อปยังอยู่คุมทีมลิเวอร์พูลอยู่แล้วแล้วก็ ผมก็เชื่อมันว่าดีลนี้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ เจมี่ กาลเกอร์กล่าวให้สัมภาษณ์กับ เอช ไอ ที ซี ลือไปเรื่อยลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจราฟาเอล เรอัลและนักเตะรายนี้อาจมีค่าตัวอาจพุ่งสูงไปไกลถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโร อัปเดตรายงานล่าสุดนะครับในดีลการย้ายทีมนักเตะรายใหม่ของลิเวอร์พูลที่กำลังให้ความสนใจอยู่ณเวลานี้หลังจากที่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้นสื่อในประเทศสเปนหลายสำนักตามพร้อมใจกันออกมาตีข่าวว่าณตอนนี้ทั้งลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดนั้นต่างก็แสดงความสนใจที่อยากจะได้ตัวราฟาเอล เลอา กองกลางฟอร์มฮอตจากสโมสร เอ ซี มิลานเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ โดยแหล่งข่าวรายนี้ยังอ้างต่อไปว่าทั้งลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดนั้นอาจจะต้องเตรียมเงินสดเอาไว้ที่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโร หรือหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์เลยทีเดียวถ้าหากว่าอยากที่จะประสบความสำเร็จในเดี๋ยวนี้ โดยณตอนนี้ถือได้ว่าราฟาเอล เลอา กองกลางดีกรีทีมชาติโปรตุเกสในวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่พีคแบบสุดๆหลังโชว์ฟอร์มเด่นตั้งแต่เมื่อช่วงฤดูกาลที่แล้วจนมาถึงฤดูกาลนี้ทั้งในศึกกาโชเซียอิตาลีและฟุตบอลยุโรปโดยฤดูกาลที่แล้วนั้นครับราฟาเอล เลอานั้นยิงได้ถึงสิบหกลูกจากทุกรายการทั้งๆที่ตัวของเขานั้นเป็นผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางนะครับแต่กลับมีฟอร์มการเล่นการถล่มประตูที่ดีกว่าศูนย์หน้าบางคนเสียอีก โดยล่าสุดนะครับได้มีรายงานออกมาจากทางด้านของลิเวอร์พูลเอโคโดยกล่าวว่าในตอนนี้ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลและสโมสรเรอัลมาดริดนั้นกำลังเฝ้าจับตาดูฟอร์มการเล่นของราฟาเอล เลอาอย่างใกล้ชิดและได้ส่งทีมงานแมวมองเข้าไปซุ่มดูฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้มาแล้วในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยทั้งสองสโมสรมองว่ากองกลางตัวรุกพรสวรรค์สูงรายนี้คือผู้เล่นที่ทีมของพวกเขานั้นต้องการและคาดการณ์กันว่าน่าจะมีการติดต่อพูดคุยอย่างเป็นทางการกันในเร็วๆนี้เพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้เกี่ยวกับการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ โดยณตอนนี้นะครับราฟาเอล เลอานั้นยังมีสัญญาผูกมัดระยะยาวกับทางด้านทีมปีศาจแดงดำ เอ ซี มิลานจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด นะครับและมีค่าสัญญาสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียวซึ่งแน่นอนว่าณตอนนี้นะครับทางด้าน เอ ซี มิลานนั้นนะครับก็มีอำนาจในการต่อรองในดีลการย้ายทีมของราฟาเอล เลอาที่สูงมากๆและก็เชื่อว่าทีมของพวกนั้นก็มีความคิดที่จะปล่อยตัวผู้เล่นรายนี้ออกจากทีมแต่อย่างใดดังนั้นหากลิเวอร์พูลหรือเรอัลมาดริดต้องการให้มีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆแล้วแล้วก็พวกเขาจำเป็นจะต้องจ่ายค่าตัวนักเตะรายนี้ในราคาค่าฉีกสัญญาที่ตั้งเอาไว้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรหรือหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์เพียงทางเดียวเท่านั้น แน่นอนว่าณตอนนี้ทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรากำลังมองว่าการที่อนาคตของโมซาลาห์นั้นมีความไม่แน่นอนและมีโอกาสที่ตัวของกองหน้าทีมชาติอียิปต์รายนี้อาจจะเลือกย้ายทีมในช่วงตลาดการจัดการนักเตะครั้งถัดไปด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกก็ทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องเตรียมแผนรับมือกับเรื่องนี้เอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆและแม้ว่าทางด้านของราฟาเอล เรอัลนั้นจะไม่ใช่ผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกับโมซาลาห์แต่ณตอนนี้ลิเวอร์พูลก็มีกองหน้าหลายคนที่สามารถเล่นในตำแหน่งของโมซาลาห์ได้ดังนั้นการเพิ่มผู้เล่นกองกลางตัวรุกและตัวสร้างสรรค์เกมเข้าสู่ทีมเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนนั้นน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีของลิเวอร์พูลและที่ผ่านมานั้นก็เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าลิเวอร์พูลยังไม่สามารถคว้าตัวผู้เล่นในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์เข้าสู่ทีมได้เลยและราฟาเอล เรอัลอาจจะเป็นผู้เล่นที่ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหาอยู่นะฮะ น่าเสียดายรู้งี้ทนอีกนิดดีกว่าสตีเวน เจอราร์ดนะครับสุดเสียดายพลาดร่วมงานกับเจอร์เก้นคล็อปเสียใจจนถึงทุกวันนี้สตีเวน เจอราร์ดนะครับตำนานกองกลางกัปตันทีมลิเวอร์พูลเปิดเผยเรื่องเดียวที่ยังรู้สึกเสียใจจนถึงทุกวันนี้ก็คือการย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงท้ายของอาชีพการเป็นนักเตะทำให้พลาดได้ร่วมงานกับเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมัน ย้อนกลับไปในตอนนั้นสตีวีจีได้รับข้อเสนอการขยายสัญญาฉบับใหม่เพิ่มเติมอีกหนึ่งปีเมื่อฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก แต่นักเตะปฏิเสธนะครับและเลือกที่จะย้ายออกไปเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆกับ แอล เอ Galaxy ทีมในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกาโดยเหตุผลเพราะเบรนแดน โรเจอร์กุนซือในเวลานั้นแจ้งกับเขาว่าเขาจะไม่ค่อยได้ลงเล่นมากนักหลังจากที่เจอราร์ดย้ายออกไปผลงานของลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ดีขึ้นสุดท้ายแล้วโรเจอร์ก็โดนปลดออกจากตำแหน่งในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันสิบห้า และหลังจากนั้นอีกสี่วันสโมสรลิเวอร์พูลตัดสินใจแต่งตั้งเจอร์เก้นคล็อปเข้ามากุมเหงียนจากนั้นเขาก็สร้างหงแดงกลับมายิ่งใหญ่จนถึงทุกวันนี้ เจอราร์ดนะครับซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่คุมสโมสรอัลอิตติฟากทีมในประเทศซาอุดิอาระเบียกล่าวว่าผมยังรู้สึกเสียใจมากๆแน่นอนว่าผมตัดสินใจไม่ขยายสัญญาฉบับใหม่อีกหนึ่งปีเพื่อย้ายไปอเมริกาแต่ถ้าหากผมเลือกขยายสัญญาฉบับใหม่ผมอาจมีเวลาอีกถึงหกเดือนที่จะได้รับคำแนะนำจากเจอร์เก้นคล็อป แน่นอนภายใต้การคุมทีมของแบรนแดน โรเจอร์ณตอนนั้นผมได้รับการแจ้งว่าโอกาสที่ผมจะได้ลงเล่นจะค่อยๆลดน้อยลงผมไม่อยากเป็นตัวสำรองให้กับลิเวอร์พูลผมไม่อยากเป็นแค่ผู้เล่นที่อยู่ภายในทีมผมยังรู้สึกว่าผมเป็นกองกลางที่ดีที่สุดในช่วงเวลานั้น แต่เมื่อมองย้อนกลับไปถ้าผมรู้จะมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผมจะขยายสัญญาชั่วโมงใหม่ผมจะยอมทนร่วมงานกับแบรนแดน โรเจอร์ สี่ถึงห้า เดือนเพื่อที่จะได้มีเวลาอีกหกเดือนเพื่อร่วมงานกับเจอร์เก้นคล็อปอดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษระบุตอนนี้นะครับเจอราร์ดลงเล่นกับลิเวอร์พูลมากกว่าเจ็ดร้อยเกมตลอดทุกรายการพร้อมตะบันไปไกลถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าลูกโดยนักเตะสร้างชื่อขึ้นมาจากเด็กในศูนย์ฝึกเยาวชนสโมสรก่อนที่จะได้เปิดตัวกับทีมชุดใหญ่ในปี ห หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และกลายเป็นตำนานของทีมจนถึงทุกวันนี้ ก็เสียดายเหมือนกันนะครับถ้าได้อยู่ในร่วมงานกันแน่ๆนะครับแต่ว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นนะครับอาจจะเพิ่มสัญญาฉบับใหม่ให้กับเจอราร์ดอีกก็เป็นไปได้นะครับถ้าหากได้ร่วมงานกันที่เจอราร์ดกล่าวไว้ก็คือหกเดือนนะครับถ้าหาฟอร์มปิ้งอย่างเงี้ยก็อาจจะต่อให้อีกหนึ่งปีนะครับเพราะเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็มี ความชื่นชอบในตัวนักเตะที่เป็นนักเตะตัวเก่านะครับเอาไว้สอน รุ่นน้องหรือว่าเอาไว้เป็น ตัวที่คอยขับเคลื่อนนะครับนั่นก็คือพวกกระตุ้นทีมเก่งๆเจอราร์ดนี่ใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ยี่สิบสองกันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ